กราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีเด็ดฟุตบอลโคตรเซียนนะครับวันนี้ผมมีทีเด็ดมาฝากทุกคนด้วยกันสองคู่ก่อนที่จะไปรับฟังรายละเอียดต่างๆฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับมาดูกันที่คู่แรกเลยนะครับผมในศึกลาลิก้าสเปนจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาของบ้านเราระหว่างแอตเลติกบิลเบาทีมอันดับเก้าเปิดบ้านพบกับบายาโดลิดอันดับสิบแปดของตารางโดยห้านัดหลังสุดแอตเลติกบิลเบาไม่แพ้ใครเลยเสมอสี่ชนะหนึ่งนัดล่าสุดเล่นที่บ้านเจอกับแอตเลติโกมาดริดก็สามารถเอาชนะมาได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งถึงจะครองบอลน้อยกว่าแต่ก็อาศัยจังหวะโต้กลับแล้วจบสกอร์ได้ดีกว่าเลยสามารถเอาชนะทีมอันดับหนึ่งของตารางมาได้แบบเหนือความคาดหมายโดยรวมถือว่าบิลเบาทำได้ดีในห้านัดหลังสุดและทีมกำลังอยู่ในช่วงที่มีความมั่นใจสุดๆเลยทีเดียวพวกเขาแข่งมาแล้วทั้งหมดสามสิบสองนัดโดยชนะสิบเสมอสิบเอ็ดแพ้สิบเอ็ดทำประตูได้สี่สิบเอ็ดเสียสามสิบสี่ประตูรั้งอันดับเก้ามีทั้งหมดสี่สิบเอ็ดคะแนนถือว่ายังรักษามาตรฐานของตัวเองได้ดีเลยทีเดียว ส่วนทางฝั่งของบายาโดลิดนั้นห้านัดหลังสุดไม่ชนะใครเลยโดยเสมอสามแพ้สองบายาโดลิดนั้นกำลังหนีตายในโซนท้ายตารางโดยแข่งไปทั้งหมดสามสิบสองนัดชนะห้าเสมอสิบสี่แพ้สิบสามทำประตูได้ยี่สิบเก้าเสียสี่สิบสามประตูมีสิบเก้าคะแนนอันดับปัจจุบันอยู่ที่สิบแปดของตารางโดยตามหลังโซนปลอดภัยอย่างเอลเช่อยู่หนึ่งคะแนนแต่ประตูได้เสียดีกว่าถึงห้านัดหลังสุดแต่ยังไม่ชนะใครเลยแต่สองนัดล่าสุดก็สามารถเก็บแต้มมาได้สองคะแนนโดยการเสมอเอลเช่และคาดิสเลยทำให้ยังมีโอกาสที่จะขึ้นพ้นโซนตกชั้นขึ้นไปได้หากสามารถเก็บแต้มจากเกมนัดนี้ได้จากสถิติที่พบกันมาห้านัดหลังสุดทุกรายการกลายเป็นฝั่งของทางบายาโดลิดนั้นทำได้ดีกว่าทั้งที่ตอนนี้ฟอร์มการเล่นอาจจะสวนทางกันโดยบายาโดลิดนั้นชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งถึงบิลเบาจะอยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจมากจากนัดล่าสุดที่ชนะทีมลุ้นแชมป์อย่างแอตเลติโกมาดริดมาได้ทำให้ไม่แพ้ใครเลยในห้านัดหลังสุดแต่ก็ยังประมาทไม่ได้เพราะจากสถิติแล้วบิลเบาค่อนข้างจะแพ้ทางบายาโดลิดอยู่พอสมควรบวกกับสถานการณ์ที่บายาโดลิดนั้นต้องหนีตายดูจากความกระหายและความอยากที่จะอยู่รอดในลีกสูงสุดของสเปนทำให้บายาโดลิดนั้นไม่มีทางเลือกยังไงต้องเก็บแต้มให้ได้จากในนัดนี้ขอแค่เพียงแต้มเดียวเขาก็จะขึ้นไปหายใจได้ในโซนปลอดภัยนัดนี้ผมมองไปที่บายาโดลิดที่มีความกระตือรือร้นในการที่จะเล่นเพื่ออยู่รอดมากกว่าบิลเบาที่อยู่กลางตารางให้ทุกคนเชียร์ไปที่บายาโดลิดครับสำหรับคู่นี้บายาโดลิดไม่แพ้แน่นอน มาต่อกันที่ทีเด็ดคู่ที่สอง เป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดแรก ปารีสแซงต์แชร์กแมงยอดทีมจากฝรั่งเศส เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับหนึ่งของอังกฤษในขณะนี้ โดยจะเตะกันในเวลาตีสองตามเวลาของบ้านเรา ถือว่าเป็นคู่ที่น่าสนใจมากๆสำหรับค่ำคืนนี้ ไปดูทางฝั่งของทางเจ้าบ้านปารีสแซงต์แชร์กแมงที่กำลังลุ้นแชมป์อย่างสนุกในลีกเอิงฝรั่งเศสในตอนนี้ ผ่านเข้ารอบมาได้โดยการเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกด้วยสกอร์รวม สาม ประตูต่อ สาม แต่ก็ยังดีพอที่ทำให้ปารีสนั้นผ่านเข้ารอบมาโดยกฎ away goal ห้า นัดหลังสุด รวมทุกรายการปารีสชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง โดย สาม นัดหลังสุด ปารีสยิงประตูได้ถึง สิบเอ็ด ประตู และเสียแค่ สาม ประตูเท่านั้น ถือว่าฟอร์มโหดมากๆเลยในช่วงนี้ และตัวหลักอย่างคีแลน เอ็มบัปเป้ก็ยังสามารถทำประตูได้ต่อเนื่อง จากนั้นล่าสุดซัดไป สอง ประตู ถึงจะมีอาการบาดเจ็บ แต่จากข่าวล่าสุดนั้นอาจฟิตทันกลับมาลงในเกมคืนนี้ได้ ส่วนขุมกำลังตัวอื่นๆ ก็อยู่กันครบ เกมนี้จัดเต็มแน่นอน ส่วนทางด้านของแมนซิตี้ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดรวมทุกรายการ ชนะ สาม แพ้ สอง โดยนัดล่าสุดนั้นชนะสเปอร์มาได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ คว้าถ้วยแชมป์ลีกคัพมาครองได้เป็นถ้วยแรกของฤดูกาล ผลงานในลีกทำได้ดีมากรั้งอันดับหนึ่ง โดยทิ้งห่างอันดับสองอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึง สิบ คะแนน เรียกได้ว่าจะคว้าถ้วยแชมป์อีกไม่กี่นัดข้างหน้านี้แล้ว ขุมกำลังหลักของแมนซิตี้อย่างเควินเดอบรอย ราฮิมสเตอร์ลิง ริยาดมาเลส หรือฟิลโฟเดนที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงอยู่กันครบหมด คาดว่าเกมนี้จัดหนักจัดเต็มแน่นอน สถิติคู่นี้พบกันมาต้องย้อนไปปี สองพันแปด เจอกัน หนึ่ง นัด และปี สองพันสิบหก เจอกัน สอง นัด ซึ่ง สาม นัดที่ผ่านมาแมนซิตี้ไม่แพ้เลย โดยการชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แต่เป็นการชนะในบ้านของตัวเองเท่านั้น ซึ่งผมมองว่าการที่แมนซิตี้บุกไปถึงบ้านของปารีสนั้นคงยากอยู่พอสมควรที่จะได้ประตูกลับออกมา เพราะปารีสเป็นทีมที่แข็งแกร่งอยู่แล้วในการเล่นในบ้าน จากการที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ดูเป็นต่ออยู่นิดๆ ผมขอเชียร์ให้ไปทางปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วกันครับ ปารีสไม่แพ้แน่นอน สรุปกันอีกครั้งนะครับ จากการวิเคราะห์ของผมเองนั้น มองไปที่บายาโดลิดและปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งและกดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ และคุณจะไม่พลาดทีเด็ดฟุตบอลโคตรเซียนขอบคุณครับ